สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแต่งหน้ากันนะคะ เดี๋ยวมาแต่งกันเลย แต่มันจะสวยขนาดนี้นะคะแต่ต้องสวยมาก นี่เพิ่งตื่นนะคะเนี่ย เนี่ย กำลังทาอยู่เนี่ย พอเราแต่งหน้าเสร็จแล้วเราก็จะมาทาลิปกันนะคะนี่ โอ้ เขียนเนี่ยนี่
จ้า
ทาได้
จ้าได้ สวยได้ยังคะ
ใส่แล้ว
มุ่นก่อน เออ
ใส่แล้วค่ะ แต่เด่น พอเราทาลิปเสร็จแล้วเราก็จะมาทาเล็บกันนะ อันนี้เป็นสีสวย
ก็ปืน
นี่ค่ะ นี่จะเป็นแบบนี้ เป็นในขวดนะคะเนี่ยจะอยู่